สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอาอีกเครื่องนึงมาจะแชร์ลงก่อนแชร์โรงพยาบาลเด้อ แล้วอีกอีกสักหน่อยก่อนให้มันค้นไปก่อน เดี๋ยวป้ายไฟเรามาขึ้นพรุ่งนี้เป็นอุ้ยใหญ่เลยนะ จอเอลดีก็ฉ่ำนะ โอ้ จอเอลดีก็ฉ่ำเลยนะ
โตเกียวบันเทิงศิลป์
จอเอลดีก็ฉ่ำอยู่นะ เอาคนขึ้นมาขึ้นขึ้นประสู อันนี้มีคนขึ้นก็ขึ้นละมาแล้ว นัตตี้ ตีไหนเขาจะบาท
สองร้อยสิบเก้าบาท
อ๋อ
คูณเท่าไหร่
คุณหกสิบไม่รู้สิ เป็นกำลังใจให้แบบบึมบึมบึมให้มันมวนสินะ ก็ฉ่ำอยู่นะ
เท่าไหร่
กิน เยอะกว่านี้อีก
เมื่อ
อืม
ใจธนาก็หันอีกอันนี้เป็นเบิร์ดชีวิตเจ้าคน
เออ เขาเขาดีใจด้วยนะ
กันนาลาหมายถึง
มันสิพ่อบอก
มึงแชร์แชร์แชร์ลงแชร์ลงพี่บ้านฟินแลนด์ลงแล้วถ้าเขาจะไปแล้ว
ประกาศเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเราเสร็จที่ประกาศ อ่าลงตัวลงตัว เอาท้ายเสือดูเป็นแช่ไป
ใช่ไหม
แคปชั่นใส่บอ
ไม่ได้ใส่
หืม นี่ก็จิแช่ค่ะแช่เนี่ยก็ต้องแก้แล้วก็ต้องแก้แล้วแช่ ปกติมันต้องมีแคปชั่นด้วยลูก
ยิ่งใหญ่อลังการ คิดไม่งาน
อ่ะ
เปิดแฟลชพร้อมป่ะ
ปิดกันเลย
สวัสดีครับผมตอนนี้
แช่ลงเป็นคนตัวเนี่ย
มันก็ไปเล่นไหววังบอดผมมาเป็น
น้ำเป็นน้ำแอป
แอบ
แอบมึงแชร์ครับ ทำเป็นใช่ไหมเลือกเป็นเฟซเลือกเป็นเพจ
เรื่องกระเป๋า
เออใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ เราอยู่ที่ไหนครับผม จะ
ที่โรงซ้อมโตเกียวบันเทิงศิลป์ครับ
เออ กูดัง
โรงซ้อมโตเกียวนะ
<laughs> กูดังแบบยังไงครับผม
โกดังโตเกียวเมื่อ
ไม่
อันนี้
เช้าพาไปทัวร์โตเกียวทาวน์
อันนี้มีเสื้อผ้าอันนี้
นี่สับไพ่
แต่พอบอกรู้แต่ว่าสามมือนี่จ้อย
สร้างเพิ่งเลี้ยวเล็กเส้นสุดท้ายเพิ่งเชื่อมเร็วเมื่อเช้านี้
บอก
ใครเสื่อม
ฮะ
เธอ
ไอ้นัท โอ้กันย้อนมางานสายๆมันนี่
เออ
เออ น้องๆก็มาครบกันหมดแล้วนะครับผม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์กันครับกดไลค์กดแชร์กัน
แต่เหลือป้ายเหลือป้ายตรงนี้จะเป็นโตเกียว
เดี๋ยวป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราซ้อมเสร็จตอนนี้ไม่ตีน้อยทุกท่านนะครับ
บันเทิงศิลป์
แต่ว่าไป
เลี้ยงตีหน่อยครับผม
ไป เดี๋ยว เครื่องบินกลับไม่หายเลยนะครับ
บอสเลี้ยงตีน้อยทีมงานนะครับผม
ตีน้อย มันสิบห้าหลาย แม่จะซ้อมไหม ได้ได้ครับแต่ว่าแม่ไม่จัดการเลยเดี๋ยวผมอุ้มให้แม่ โตเกียวเขามึงมาช่วยเสือเสือเขา
เลิศ มามาทุกคนครับผม
รูปรวมไหม ถ่ายรูปรวมบ่
ยังยัง เอาไปไปไปไหนก่อนครับผมไปร่วมไปร่วมครับผม ยุรียุรี มาร่วม คนดูสองพันเจ็ดครับผมไม่ ตกใจอะไร อลังการเนี่ยนอนครับผมเต้านี่จิ้มพี่น้องจิ้มครับซื้อบัตรจองตั๋ว ซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับผม บ่ได้เว้าเล่นเด้
พอดีไหมเบน
พอดีจะถ่ายรูปเหรอ ไอ้หน้าถ่ายเด้อ
เล่นไว้ได้อยู่
ก็บอกไรนอน
คัปเปอร์อยู่เข้ามาอีกคัปเปอร์ คัปเปอร์
เหลือใครเหลือใคร เบิ้งกองเบิ้งกอง ศิลปะเออ
อันนี้ อันนี้คือคอนกันดีแท้อันนี้คืออัน
มันต้องติด
ของพี่หนุ่มสวย
เหลือป้ายนะครับ
อันนี้คือคือแย่กันแท้สนอกอันนี้คืออันข้อดีนะ
หันมีป้ายหิงสีงามเลยครับผม เสื้อสวยมากแมนครับงามมิลีครับผม
กระจายนะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้อย่าอย่าซ้อนกันมากอ่ะดูดูกันดีๆอ่ะยิ้ม
อลังการสุดๆแมนครับผม เสื้อไผ่วะล่ะครับผม มือนี้เสื้อไผ่มืดมือ พรุ่งนี้ก็จะมาขึ้นป้ายไฟนะครับ โอ้ย ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณครับผม นี่ อย่าลืมเด้อโปรโมท ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโอ้โหพี่น้องมาเด้อ ถ้าทำไม่ถึงผู้บ้านพี่แลไม่ทำจ้า อี พี ยี่สิบห้าคุ้มค่าบัตรตาสวดแดนเซอร์เป็นร้อย ตาสวดบ่บัตรเนี่ย ตาสวดบ่โตเกียวมิวสิคพวกเราชาวคณะ ลวงได้เลยจ้า
ลงไล่
ลวงได้เลยใช่ไหมอุ้ยสวรรค์พระเอกบนี้
พระเอกครับ
อันหนึ่งสองสาม อุปกรรมน้ำปัง
เรื่องพ่อดาวใกล้น้อยค่อยเขาอุ้มไปหานอนเฝ้าตะตอนหอนหาพอสภาอยากฟังเรื่อง
เอาละจะยกสังกะสีต่อ
เอาเนี่ย บ่ฟังแล้วนี่บ่ครับ ไประบอก
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยขออนุญาตไลฟ์สด ทีมงานเราไปแชร์ไลฟ์สดค่ายหน่อยเด้อทีมงานเราอ่ะไปแชร์ไลฟ์สดค่ายหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งไว้ที่เพื่อนกับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรไม่ได้เสื้อแต่ก็ได้กินตีน้อยอยู่ เลือด อ่า สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีแต่คนตาตาดีๆพี่น้องคันหน้าตาไหมนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ายไฟพรุ่งนี้ป้ายไฟขึ้นบนนี้อืม
คนที่สอง อ่าผู้ชายผู้ชายเคลียร์ออก ผู้ชายเคลียร์ออก ผู้ชายออกด้านข้างก่อนค่ะมาผู้หญิงขอบล็อกเต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บล็อกบล็อกเสร็จ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับอุ้ยน่ารักจังคนนี้ โตเกียวนักหมอลำตลอดเขาอยู่ข้างล่าง ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก สวัสดีครับสวัสดีครับให้ดูชมหน้าก่อน มีแต่คนเป็นตาฮัก อันนี้เลี่ยมไฟดีมากสุด สวัสดีครับสวัสดีครับ เลิศ พี่จะพูดเลิศ พี่จะพูดเลิศ สวัสดีครับสวัสดีครับไลฟ์สดครับผม มีแต่คนเป็นตาฮัก เป็นตาฮักเบิดทุกคนอึ้งลึง ขึ้นในแห่งสีอึ้งลึงกี่แล้วก็สีอึ้งลึง เพิ่มความอ้วน <laughs> เอาเด้อเอาเด้อ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วรีบซื้อเลยนะครับพี่น้องฝ้าวซื้อฝ้าวจับจองเลย ป๊าดคอยปวดขาขึ้นมาได้พี่น้อง วันนี้ซ้อมดนตรีด้วยซ้อมซ้อมโชว์ด้วยซ้อม blocking ด้วยนะครับพี่น้องซ้อมโชว์ซ้อม blocking ซ้อมอย่างแน่ นะครับเพื่อที่จะเตรียมการแสดงนะครับของเข้าวันที่ยี่สิบแปดนี่นะครับพี่น้องยังเป็นทางการโตเกียวบันเทิงศิลป์ อี พี ที่ยี่สิบห้าครับพี่น้อง โตเกียวบันเทิงศิลป์ อี พี ที่ยี่สิบห้า ของพวกเรา นะครับเสืองามบอเสืองามบอพี่น้องเสืองามบอ เออเสืองามบอ ขออนุญาตนะครับ ขอคนละหนึ่งขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมห้าพันห้าพันห้าร้อยท่านขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ายไฟขึ้นนะครับเดี๋ยวสปอนเซอร์ขึ้นตรงนี้นะครับสปอนเซอร์ขึ้นจอนะครับ บันไดมีเจ็ดขั้นมีโอ้ยมีมีเก้าขั้นนะครับเนี่ย ใครไม่ซื้อบัตรบอกเลยว่าร้องไห้แน่นอนเดี๋ยวผมจะเปิดตัวศิลปินรับเชิญวันนี้แหละ ที่จะมาเปิดปฐมฤกษ์ไลฟ์สดเราวันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาต
ปีนขึ้นค่ะ
ไปแน่เข้าไปแน่ ปึ๊บ คนละสิบตัวพี่น้อง หนึ่งแชร์ได้ไหมครับหนึ่งแชร์เสื้อสวยมากขอบคุณครับ ขอบคุณอะไรครับพี่น้อง เบนไทยรูปนั่นนี่ไทยแบบนี้ แบบมิตรมิตรแดนเซอร์ คัดหน้าตามาอีนี่เขาบอกเดี๋ยวโตเกียว บันเทิงศิลป์จะขึ้นตรงนี้นะครับสปอนเซอร์ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ จอ แอล อี ดี ก็อยู่ตรงกลางนะครับ ความอลังการ ฮะ บ่บางอะไรบึง เอาอย่างมาบาง ก็ทายจังเลยนี่บ่บาง
บาง ไม่ถอยออกอีก
ทายรถทายเต็มรถ บางไม่ยังเขาซ้อมเนาะเอาไหมเอาเอาฟิวซ้อมไหม มันมีขอบนั้นมันจะเห็นคนไหนบ้างคนอยู่ในขอบนั่น ว่า ด่วนไหม
แต่มันจะมีอีกหลังนึงก็คืออยู่ข้างหลัง
อ่า
แยกกันได้อยู่ถูกไหม แต่ว่าบอสีเทิงนี่ครับเต็นอีกหลังไงหลังนึงไหลมันนี่หลังสีข้างหลังอยู่
ดินอยู่ดินบ่
ใช่ ได้อยู่เนาะ
ได้ พัดลมกี่ตัว
พัดลมเนี่ยไปซื้อพรุ่งนี้กับแอร์ของบอสหนึ่งตัว
อืม
พี่แซม
ลงได้เลยลงรูปลงอะไรโปรโมทเลยได้เลยเริ่มได้เลยลูก เสื้อสวยฉ่ำมาก
อี พี ยี่สิบห้านี้เจอกันแน่นอนค่ะ รอด แค่นี้แค่นี้ก็ว่าเลิศแล้วบอก
เหมือนยังไม่ครบเหมือนขาดใครไหมเออเลิศเออหาเต็ม
ผัดบอลไง ซีแกมไง
เบนซ์อยู่ในกลุ่มโปสเตอร์ไหมขอรูปโปสเตอร์ศิลปินรับเชิญหน่อยสิ ใช่ มันมีมันมีอยู่ในกลุ่มโปสเตอร์ที่อยู่ในกลุ่มโปสเตอร์ไหม แต่ว่าเครื่องบอสมีอยู่นะถ้าจะถ้าจะเอา
เครื่องไหนล่ะ
เดี๋ยวจะเปิดรูปศิลปินรับเชิญมาทายชื่อมาเลยว่าใครจะมาขึ้นรับเชิญเปิดปฐมฤกษ์ปฐมฤกษ์ปฐมฤกษ์นะ ปฐมฤกษ์นะปฐมฤกษ์ครับพี่น้อง ความปังความหมาน เปิดวงยังไงไม่รับงาน บ่รับงาน
ตอบแล้วนะคะ
อืม อุ้ยอุ้ย ไป ไป ไปไปไปถือไงิไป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 
เล ศ ฟ้าคุณนำทีม แดนเซอร์เก่า
ได้ไงไม่ซื้อได้ไงร้อยยี่สิบบาทไม่ซื้อได้ไงสร้างสรรค์ขนาดนี้
แดนเซอร์เก่าเต้นหน่อยค่ะ
อันนี้จะซื้อเก่า
หนึ่งสอง
<laughs> เออแดนเซอร์เยอะมากค่ะรอในกับได้เลยตอนนี้คือแบบว่าต้องบอกว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์คือปังที่สุดค่ะแม่แม่พี่พี่ นะคะเออ
ไม่ซื้อได้ไงงงร้อยยี่สิบเก้าบาท ตัวขนาดตัวเกียวเฉยยังซื้ออันนี้ เบิ้งที่หลัง แล้วโชว์ของเด็กน้อยน่ะวันนี้เริ่มซ้อมแล้วเริ่มซ้อมแล้วเปิดมายังลูกศิษย์รับเชิญได้ยัง
ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
มีมีคนไทยเข้ามาแล้วค่ะมีคนไทยเข้ามาแล้วเออ
เดี๋ยวขออนุญาตบอสจะเป็นคนเปิดเผยศิลปินรับเชิญของเรา
อุ้ยเยี่ยมมา
เอาเครื่องของกูมากอะไรเออกูมันเครื่องนี่นี่วะโทรหาธนู
เคียงนี้
ธนูส่งให้โทรไป
เครื่องตรงไหน บดไป
กูบอโทร ฉันลืมมันมันเป็นอยู่เครื่องนี่ อันนี้คือหัวหน้าแดนเซอร์ใช่ไหม เต้นเก่งเนาะ วันนี้วิ่งหลายงานมากใช่ไหมครับผม วันนี้วิ่งหลายงานมากจริงๆต้องขออภัยในความแบบ บอบอบอในความทำงานเยอะสามงานแล้ววันนี้ อันนี้คือแสดงวันที่ยี่สิบแปดเด้อเราจะซ้อมวันนี้พรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็อีกสักครู่เลิกงานปุ๊บตีน้อยก็จะเจ๊งนะครับวันนี้
ซ้อมมานานแล้วซ้อมมานานแล้ว
ไปบอกตีน้อยได้เลยว่าเตรียมหมูไว้เยอะๆ
เมา
เอ้ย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  พี่น้องซื้อเลยเด้อเขากลุ่มเดี๋ยวนี้ด่วนๆเลยแต่น้อยสิเปิดหน้าอาเผยหน้าตา
หนึ่งสองสามเดินหนึ่งสองสาม
โอเค
ห้าหกเจ็ด
ว่าเอาเอาเอารูปนี้เอารูปแบบธรรมดามาโพสเอารูปแบบรูปเขาจะไม่เน็ตนะเสื้อเน็ตคนนะ
ลงหนึ่งสองสามเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามดึงห้า ห้าหกเจ็ดและ ห้าหกเจ็ดเนาะหนึ่งสองสาม
รูปนี้ได้ไหม
เอาตาหน้ากูเดี๋ยวได้ปะ เสียแน่นะ เจ็ดพันคนสวัสดีครับ ซื้อบัตรยางวันที่ยี่สิบแปดนี้แล้วมันจะไม่ทันนะแต่ตอนนี้กำลังจะเปิดหน้าศิลปินรับเชิญปุ๊บ ทันทีปุ๊บ กลุ่มระเบิดแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วใครเข้าก่อนรีบขอเตือนว่ารีบได้ยังเบนซ์ ก็เป็นแต่หายากแค่ รูปยังกับมารวด
นะ
เออ พร้อมหรือยังครับกับศิลปินรับเชิญของเรา แทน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  คนนี้เองไม่ใช่ และนี่คือศิลปินรับเชิญของเราในวันที่ ยี่สิบแปด นี้บนเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์สาวน้อยมหัศจรรย์เขาจะมาเยือนเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ confirm แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ๋งอิงอยากมาหาโตเกียวอยากมาหาพี่ๆโตเกียวอุ๋งอิงได้มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องเพราะว่าน้องอยากมาแห้งไปเจอกันอยู่เวิร์กพอยต์น้องบอกว่า บอสบิ๊กคือบ่เอิญหนูไปจักเทียจ้า ก็เลยต้องมีน้อง น่าจะโอเคแล้วตรงนี้เนาะ ไม่เราไม่ได้ยุ่งอะไรกับเวทีแล้วใช่ไหม วันนี้ เออไป
ใครยังไม่ไปซ้อมร้องไปซ้อมรอได้นะคะ
นักร้องมานักร้องมา
นักร้องอีกหนึ่ง
เอา เดี๋ยวรายงานตัวผ่านไลฟ์สดกับใครบ้างวันนี้มาครบเนาะ มา
เปอร์มาครับ
มาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจนนี่ค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตครับ
มาค่ะ
สวัสดีครับพี่กีตาร์ครับ
มาค่ะสองหนุ่ม
สวัสดีครับ
มาไหมครับใครครับ
ครับแม็กมาครับผม
คนอย่างใส่หมวก ใส่หมวกแหงรอเก่าๆใครอีกไม่รายงานตัวใครมาอีก
ให้ให้
เอารายงานตัวเร็ว
สวัสดีครับผมพญาเสื่องครับผม
โอเคมา
สวัสดีครับน้องลีโอค่ะ
เออ เออ
สวัสดีครับผมน้องชินจังโตเกียวมิวสิคครับ
ชินจังดูสิ ขนลุกขนพอง
อันนี้พ่อพ่อที่พี่น้องหลังจากโตเกียวบันเทิงศิลป์แล้ว งานบวชต่ออีกเนาะ ป้าบนาเสียว่า
เว้ย
ฟิเลียนที่จัดใหญ่ขนาด
ผมเป็นแบบนี้จ้าร่างกายคนนี้จ้างานบวช
กอดได้ปะ
บอ นี่ ประเดี๋ยวร่างกายได้ไปที่แล้วจ้า น้องสาวฉันกับมาเด้อลูกสาวกับมาเด้อน้องอุงอิงอ่ะ อุงอิงก็จะมารับเชิญโตเกียว ฮะ ให้เด็กไปเลยใครมีใครมีซ้อมสคริปต์ พี่หนุ่มสลับกันไปเรียกเรียกกันในคิวในไลน์ เลิศ เลิศเลิศเลิศ ซื้อบัตรไปเนาะพี่น้องปองไปซุ้มเจ้าระดักสุขุทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี นี้บอกเลย สาวน้อยมหัศจรรย์น้องอุ๋งอิงอยากมาหลาย บอสบิ๊กหนูอยากมาก็เลย จบเลย โตเกียวจบเลย อุ๋งอิงแกอยู่สารคามตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับตอนนี้เขาอยู่ขอนแก่นเด้อ เฮ้ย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  ไป เลิศเลิศ มาค่ะมาเลยค่ะ ท้ายลูกคู่เจนี่ฉันเนี่ย ซื้อบัตรซื้อบัตรอย่าลืมแชร์เข้าไปด้วย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี สาวน้อยไปบ้านแพงอย่าลืมซื้อบัตรด้วย มาค่ะ
คือพอมากกลางๆดี
ศิลปะ
ไปแม่เสื้อไปแม่
จำทาอยู่
จะไปบอกจะไปมองไหนเอาเครื่องหมุนเอาแต่
นี่ละทำไหมไหม
ได้
เขาก็เต้นนะเฮ้าเมีย
คนเดียว บอสอบลงมาที่มองนายมันค่อยเห็นชัดไง ให้ลงมาปลาให้โซนสเต็ปวะ
ซื้อบัตรเลยพี่น้องเด้อซื้อบัตรเด้อ ขอขอวิธีการซื้อบัตรหน่อยเร็วขอดูข้อความตอนนี้แชทแตกมากเร็วๆ แอดมินขายบัตรยัง เฮ้ย เฮ้ย เลิศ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 ฉันมักเลิศจบ ไม่ซื้อได้ไงไม่ซื้อบัตรได้ไงงง อะไรมาไม่เอาเอาอะไรมาไม่ซื้อดูทีล่ะ เอาทีล่ะ พออยากให้มุเจ้าคุ้มแหมเราเด็กหน่อยเขาหน่ะแต่ละคนน่ะซี่กงซี่แก่มาพี่น้องโชว์มันบักไงเลยเด้ เลิศ เต็มสิบ เต็มสิบพี่น้อง ซีเกมลำเรื่องต่อกรจะเป็นยังไง คนอื่นลำเรื่องต่อกรจะเป็นยังไงต้องรอติดตาม นะครับพี่น้องแต่ว่าของเราเป็นสไตล์โตเกียวมิวสิกเราปรับใหม่เราปรับให้มันเป็นโตเกียวให้ เอฟ ซี เราดูเข้าใจง่ายจะบอโอละนอจะบออีหยังแบบ มากมายพี่น้องกสิแบบว่า เกิดอะไรขึ้นนี่ เอาเอา เอาเกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดยังขึ้นนี่พี่น้อง เกิดอะไรขึ้นนี่ตอนนี้แชทเป็นอะไรนี่ เกิดยังขึ้นนี่พี่น้อง แชทแตกมากตอนนี้จะเป็นลม ตอนนี้แชทแตกแห้งพี่น้อง ให้ดูเลยนะครับใครไม่เข้าตอนนี้บอกเลยว่า หมื่นคนสิอยู่บอลนี่พี่น้อง เอามามาเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย ปาด รับรองว่าอูอิงก็ มีเพลงพิเศษมาฝาก เอฟ ซี เหมือนกัน นอกจากโตเกียวแล้วบอกเลย แขกรับเชิญเราก็ สุดๆอืม เสียงอะไรอ่ะ เอาเหรอ โชว์ไฟหรือเปล่าวะ ที่เป็นไฟอุลตร้าแมนน่ะ
เฮ้ยไปบอกเขาเจ้าได้ยังไง
มันก็เห็นผ่านพวกเรา
โชว์ใหญ่มากป้าดพี่น้อง
ปาด ถ่ายคลิปลองลองเฟซตัวไหนถ่ายคลิปทันไหม
ลงเสียง
ลองเฟซตัวตัวถ่ายคลิปหน่อย กูงงเอา เอามา นับ
หนึ่งสองสาม
พี่น้องตอนนี้โตเกียวบันเทิงศิลป์เฮาเห็นบ่นี่ทำผิดแล้วตอนนี้คนซื้อบัตรจอง